สวัสดีค่ะ นำเสนอโชคเก้าชั้นสายหวานนะคะ คลิปนี้ขอยกแพ็คคู่ไปเลยนะคะ แพ็คคู่ มันหวานเกินนะคะ ต้องเลี้ยงแบบดูแลเอาใจใส่หน่อยหนึ่งนะคะ เพราะว่าใบที่เป็นสีเนี่ยมันบางบางมากๆเลยนะ ไม่ใช่บางมากๆหรอก แต่ว่ามันจะแบบว่าเซนซิทีฟหน่อยหนึ่ง
ใบหนาอยู่แต่ว่า
ใบก็หนาพอประมาณแต่ว่าตัวที่เป็นสีเนี่ยมันไม่มีสังเคราะห์แสงไม่ได้ จะต้องเลี้ยงในห้อง e-wave <laughs> e-wave นะคะ e-wave นะคะ
ธรรมดาก็ได้แต่
ธรรมดาก็ได้แต่แดดน้อยๆนะคะ อยู่ใต้สแลนแต่ของแม่มันอยู่แบบว่า แดดใต้สแลนแล้วก็ฉีดน้ำอ่ะมันก็เลยไปเลี้ยงคู่กับต้นอื่นไม่ได้ จริงๆอ่ะเขาเป็นไม้ที่หวาน หวานมากๆ อยากจะเก็บไว้เลี้ยงเองอยู่นะคะ แต่ว่า มัน ไม่สามารถอยู่กับเพื่อนๆพี่ๆได้ เปราะบางไปนิดหนึ่งนะคะ ไม้ในกระถาง8 นิ้ว อันนี้ฟอร์มดีมากเลยนะคะ ฟอร์มดีทรงดีทรงสวยไม้เมล็ด ไม้เมล็ด ต้นนี้ จะไม่ค่อยได้ชมพู ไม่ค่อยได้ชมพูออกประมาณสีขาวเยอะหน่อยหนึ่งนะ แต่ตัวนี้จะได้ความเป็นชมพูมาเยอะหน่อยหนึ่ง อันนี้จะเป็นลูกพาร่ำรวยผสม 3K 3K จริงๆก็จะมีเชื้อแดงอยู่นะ แต่ต้นนี้เขาจะได้มาน้อยนะคะ พาร่ำรวยก็คือสีชมพู อันนี้จะออกมาแบบโอ้สีได้น้อยนะคะ ได้น้อยแต่ว่าฟอร์มดีฟอร์มสวย ก็ เปิดไปคู่หนึ่งก็แล้วกันนะคะ คู่นี้นะคะ อยู่ที่ 3,000 บาทรวมส่งนะคะ 3,000 บาทรวมส่ง ต่อรองได้นิดหน่อยหนึ่งนะคะ ลดได้อีกนิดหน่อยนะคะ ถ้ายกคู่ไปนะคะ สนใจก็ค่อยโทรมาพูดคุยกันนะคะ ดูสี ประมาณนี้นะคะ แสงมันก็ไม่ค่อยเสมอ แต่จริงๆ คือเขาเป็นชมพูอ่อนๆนะคะ ชมพูอ่อนๆ บางแสงบางเวลาก็จะแวบมาเป็นสีชมพูเข้มหน่อย แต่อันนี้จะเป็นอ่อนๆนะคะ ตามนี้เลยนะคะ ก้านเขาก็ก้านม่วงดีนะคะ ก้านม่วงดี 3K อ่ะจะมีเชื้อแดง แต่จริงๆต้นนี้มันไม่ได้เยอะนะคะ ไม่ได้เชื้อเยอะเท่าไหร่ ประมาณนี้นะคะ กระถาง8 นิ้วสวยๆหวานๆแนวหวานเอาไปลอง ท่านใดที่คิดว่าเลี้ยงได้ กับความหวานแบบนี้ก็รับไปได้เลยนะคะ 0993170133 ค่ะ ดูอันนี้จะเป็นแบบสีประมาณนี้ ขาวๆเผือกๆหน่อยหนึ่งนะคะ แต่ว่าอันนี้เห็นแต่ว่าเป็นเผือกแบบนี้เขาไม่ได้แบบว่า ไม่ได้แย่มากนะคะ ก็จะมีช้ำตรงนี้หน่อยๆมุมๆแต่จริงๆแล้วเขาก็เป็นสีที่มันถ้าเลี้ยงในร่มน่ะ มันได้นะ มันสวยด้วยสวยด้วยนะคะอันนี้ โอเคนะคะสองกระถางนี้นะคะ มาชมลูกไม้ ตอนนี้สียังไม่ได้สียังไม่ออกเท่าไหร่อะค่ะก็กำลังแยกนะคะกำลังแยก ได้หัวไม่เยอะหรอกค่ะ หัวนิดๆหน่อยๆนะคะมันสียังไม่ค่อย ออกเท่าไหร่ถ้าประมาณสัก 3-4 ใบสีเขาก็จะมีเยอะมากขึ้นสีเขาจะแจ่มมากขึ้น ถ้าอย่างนี้ก็คือได้เป็นชมพูอยู่นะคะแต่ว่ามันชมพูต้องรอดูตอนโตอีกนิดหนึ่งประมาณสัก5 นิ้ว 6 นิ้วอ่ะก็จะได้สีที่ชัดเจนมากขึ้น
ลูกผสมแบล็คการูด้านะเนี่ย
Black Garuda เหรอ
ลูกผสมเชื้อ
Black Garuda กับอะไรทับทิมไหม
มีเชื้อรุ่นลูก
Black Garuda มันจะเป็นไม้ที่ใบใหญ่ๆสวยๆหนาๆใบหนังช้างอ่ะนะเดี๋ยวรอดูตอนโตนะคะมันจะได้
ไม้
แต่จริงๆอ่ะดูทรงแล้วมันเหมือนมันได้สวยเยอะหลายต้นอยู่นะเนาะ
เยอะอยู่ใบ
เยอะอยู่ถาดเนี่ย
กว้างอยู่
เดี๋ยวมาแบ่งปันกันนะคะว่าฝากกดติดตามด้วยนะคะกดแชร์กดติดตามให้แม่ค้าด้วยนะคะ อย่าลืมนะคะต้นนี้นะคะ สุดๆไปที่ 2,900 บาทรวมส่งก็แล้วกันยกคู่นะคะขออนุญาตไม่แยกนะคะเพราะว่าเป็นไม้ที่แบบ มันเลี้ยงต้องเลี้ยงแบบด้วยกันอะเลี้ยงประมาณมัน อยู่ในที่เดียวกันเพราะว่า ถ้าเลี้ยงในกับเพื่อนๆที่เขาเป็นใบหนาๆเขาน่าจะอยู่ไม่ได้
ตอนนี้ใบ อยู่แต่ว่ามันด่างเยอะ มันหนาอยู่แต่มันด่างจัด
ตัวที่เป็นเขียวมันก็หนาแหละอันเนี้ยแต่ว่ามันจะตัวที่เป็นสีเนี่ยแหละมันจะแบบออกเป็นสีบางๆหน่อย โอเคค่ะสวัสดีค่ะ